สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่บนวัดถ้ำสาริกานะครับ ใครที่เข้ามาดูมาชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย และใครที่มีโอกาสมาเที่ยวทางน้ำตกสาริกาก็คือทางผ่าน ก็แวะเข้ามาเที่ยวมาทำบุญได้ครับที่วัดถ้ำสาริกา ก็เหมือนกับเป็นวัดสายของของหลวงปู่มั่น สายปฏิบัติ เคร่งพอสมควร อันนี้ก็คือ รอบๆภายในวัดเดี๋ยวผมจะพาเดินลงอีกด้านหนึ่งของวัดถ้ำสาริกา ไอ้ที่ร้องอยู่นี่คืออะไรกบครับ <laughs> ก็ทักทาย ก็เป็นทาง เดินลงอีกทางหนึ่ง เมื่อกี้ผมขึ้นอีกทางหนึ่งมา ให้ดูสภาพบรรยากาศ ภายในวัดสงบร่มรื่นดีมาก ก็ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบท้องทุ่ง แบบทุ่งป่าแบบธรรมชาติก็เข้ามากดติดตามมาดูได้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นอุโบสถ ของวัด อันนี้ก็คือวัดถ้ำสาริกานะครับ ที่นครนายก ใครมีโอกาสมาก็แวะมาทำบุญมาเที่ยวได้ ส้มโอเมื่อกี้ก็ซื้อส้มโอมากิน วัดถ้ำสาริกา ฝนกำลังลง สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำสาริกานะครับ มาถึงทางแยกสองทาง ทางขวาไปมณฑปกับไปโบสถ์ ซ้ายเดินขึ้นไปจะเป็นศาลาอเนกประสงค์กับวัดถ้ำสาริกาเดี๋ยวผมจะเรียกขึ้นทางซ้ายที่วัดถ้ำสาริกาครับ ก็เดินขึ้นเขาอยู่นิดๆ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไง ก็เดินขึ้นมาระยะหนึ่งก็ ถึงตรงนี้ต้นไม้ รากอุ้มเอาก้อนหิน ส่วนนี้คงสร้างทีหลัง อันนี้รากต้นไม้ห่อก้อนหินเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปทางขวา ก็คงขึ้นไปอีกสูงพอสมควรเท่าที่ดู อันนี้คือวัดถ้ำสาริกานะครับ อันนี้คือต้นไม้ที่เห็นเมื่อกี้ดูราก เขาห่อก้อนหินไว้ทั้งก้อนเลย อันนี้คือต้นไทร อันนี้ก็คือก้อนหินอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปศาลาการประเรียนแล้วก็อุโบสถ
วันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังสัพพจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง
ก็ไม่รู้ตรงไหนเรียกเป็นส่วนของถ้ำ มันก็ให้ดูก้อนหินตั้ง คนใจบุญวัดถ้ำสาริกา ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวลงผมจะเดินลงไปด้านนี้ ด้านซ้าย ไม่มาแล้วก็จะเข้าไปทำบุญ ก็คงตามกำลังศรัทธา อันนี้เป็นศาลาการประเรียน ถ้ำสาริกา